ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาครับ เราจะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆนะครับ จากร้าน ซาโต้ พาวเวอร์ นะครับ เป็นโปรโมชั่นสินค้าลดราคานะครับ เคลียร์สต็อกสิ้นปีนะครับ ก็จะมีอะไรมาบ้าง เดี๋ยวลองดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันเลยนี่ โซนนี้ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่เรา นำมาเคลียร์สต็อกของเราเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะมี สินค้ามือหนึ่งเนี่ย แต่ว่าเราเอามาลดราคา เนื่องจากว่าตอนนี้ไม่มีกล่องนะครับ แล้วก็วางวางวางไว้อยู่ข้างบน เราก็เลยจัดเซลล์ปลายปีแล้วก็เอามารวมลดราคาเลย ซึ่งลดราคาได้มาก ถึง สิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อยู่ที่ว่าจะเป็นรายการไหนนะครับ นี่เป็น อินเวอร์เตอร์ พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็มีนะครับ อินเวอร์เตอร์ Pure Sine ก็มีนะครับ ต่อถัดมาก็จะเป็น โซล่าชาร์เจอร์นะครับ เป็น โซล่าชาร์เจอร์ มีทั้ง พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ เอ็ม พี พี ที นะครับ ก็จะมีหลากหลายให้เลือกมากเลยนะครับ ก็อยู่ ตามโซนนี้แล้วก็ยังมีอีกนะครับ ไม่ได้มีแค่นี้และเราจะค่อยๆนำทยอยลงมานะครับ เป็นของเคลียร์สต็อกนะครับ สิ้นปีของเราแล้วเรานำมาลดราคาให้ลูกค้า ก็ถัดไปก็จะมีพวกรางนะครับ รางพลาสติก รางประกอบตู้ control ราง wire duct รางไวเวนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราขายออนไลน์ในการตัดเป็นท่อนสั้นๆนะครับ เราก็นำมาตัดเสร็จแล้วเนี่ย บางท่อนเนี่ยมันเหลือเราก็เลยต้องการที่จะเคลียร์สต็อก ก็เลยเอามาขายให้ลูกค้า ซึ่งราคาเนี่ยถูกมากนะครับ อย่างท่อนนี้ก็ สี่สิบ บาทนะครับ สี่สิบ บาท มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ ก็ลองมาเลือกดูได้นะครับ บางคนใช้ต้องการใช้ท่อนสั้นๆ ก็มาดูมีได้เยอะมากๆเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็โคมไฟบ้านนี่นะครับ ยู เอฟ โอ ก็มีนะครับ โคมไฟบ้านก็มีเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟจัดสวน ไฟปักหัวเสา มีครบทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ไฟนี่ครับ ไฟชาร์จก็มีสินค้าเราจะเป็นเซลล์ทุกอย่างเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโคมไฟ สิบสอง โวลต์ที่เป็น floodlight นะครับ ก็ตัวนี้เราเซลล์แบบหนักๆไปเลย นะครับ มีกล่องพลาสติกกล่องนาโนนะครับ ที่เราเอามาเซลล์ ก็สภาพสินค้าเนี่ยจะลักษณะจะมีรอยบ้างนะครับ อย่างเช่นตัวฝาใสเนี่ยก็จะมีรอยขีดรอยข่วนนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ใสแบบแกะกล่องเลย แต่ก็ เอ่อเป็นมีมีรอยขุ่นๆบ้างนะครับ แต่สภาพ ก็มีหลายแบบนะครับ มีทั้งที่เจาะรูแล้ว เจาะรูแล้วก็ราคาจะลดลงไปอีกกว่าเดิม แต่ถ้าที่ไม่ได้เจาะรูก็สามารถใช้ได้นะครับ มีอยู่หลายแบบ อ่าตะกร้านี้ทั้งตะกร้าเลยเป็น switching power supply นะครับ ของพวกนี้ที่เรานำมาเนี่ยจะเป็นของใหม่มือหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่มือสองนะครับ แต่ว่าเป็นสินค้าเนี่ย หรือเรียกได้ว่าเอ่อเป็นสินค้าอ่าเก่าเก็บแล้วกันนะครับ ก็เป็นก้นก้นสต็อกของเรา เราก็เลยเอามาเซลล์ให้ลูกค้า นะครับ ก็ตะกร้านี้เป็น switching เลย แต่ก่อนก่อนย้ายละย้ายร้านเนี่ย เราเอาพวกนี้เป็นตัวโชว์ ซึ่งไม่มีการใช้งานไม่เคยผ่านการใช้งานเลย แล้วก็นำมาเซลล์ให้ลูกค้านะครับ ก็ลองรับชมดูได้มีตู้เหล็ก เค เจ แอล ด้วย นะครับสินค้าของเราไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับยังมีอีกมากมายที่เราจะนำมาเคลียร์สต็อกถ้าสนใจก็มาติดต่อเราได้นะครับช่วงเดือนธันวาคมของ ซาโต้ Power นะครับเราจะนำทุกทุกอย่างเนี่ยมาลงขายลดราคาลดสินค้าเพื่อทำการเคลียร์สต็อกของเรานะครับก็สนใจมาเจอเราได้ที่ ซาโต้ Power นะครับบ้านหม้อเขตพระนครกทมนะครับก็ขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ